ท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ ในการรวมพลังภายใต้โครงการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเทิดไท้ 80 พรรษามหาราชินี เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2555 ในวันนี้ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมขณะนี้ และเป็นปัญหาของความกังวลใจ ของคนไทยทั้งประเทศ แต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมว่าวันนี้ได้เห็น พลังและความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชน ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน หรือแม้ทั้งศิลปิน ดาราที่ร่วมกันมารวมตัวกันณที่นี้ เพื่อมารวมกันแสดงพลังของความสามัคคี และรวมพลังในการแสดงความมุ่งมั่นที่เราจะร่วมกัน รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ภัยร้ายแรงนี้หมดไปจากประเทศไทย ก็ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญ และถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ หนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่จะร่วมกันในการมุ่งมั่น แก้ไขและขจัดภัยอันตรายของยาเสพติด ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งพวกเราชาวไทยทุกคนทุกหมู่เหล่า ล้วนซาบซึ้งและสำนึกในน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถที่พระองค์ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาและภัยยาเสพติด ว่าภัยต่างๆนั้นมีผลกระทบ ต่อผู้เสพ และรวมถึงผลกระทบต่อครอบครัว ทั้งพ่อแม่ และชุมชนสังคมรวมถึงประเทศชาติด้วย ถ้าหากทุกฝ่ายไม่ร่วมกันที่จะป้องกันและแก้ไขอย่างจริงจังแล้ว ภัยต่างๆก็จะเข้ามากระทบ ยังสังคม ครอบครัวของเราและสุดท้ายก็กระทบกับความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทย เพราะจากที่พระองค์ท่านทรงมีพระกรุณาพระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่ราษฎรอาสาในการที่จะใช้แก้ปัญหาภัยยาเสพติดในชุมชนของตนเอง ซึ่งเป็นที่มาของกองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันนี้มีชุมชนที่ขยายไปกว่า10,000 แห่งทั่วประเทศในปัจจุบันแล้ว ก็นี่แหละค่ะด้วยพลังของความรักความสามัคคี และความจงรักภักดีที่มีต่อ พระองค์นั้นผู้คนก็ได้ร่วมกันร่วมแรงพลังอย่างเข้มแข็งในวันนี้รัฐบาลก็ได้สืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านโดยได้กำหนดให้ภัยยาเสพติดนี้ เป็นวาระแห่งชาติที่ทุกคนจะได้มาเร่งแก้ไข และก็ลดระดับความรุนแรงทั้งเรื่องของการปราบปราม การที่จะแยกผู้เสพออกจากผู้ขายการที่จะช่วยบำบัด ผู้เสพ ให้เข้ามาอยู่ในสถานที่บำบัดรักษาอย่างปลอดภัยและสุดท้าย ก็ร่วมกันในการกำหนดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อที่จะ ได้คนดีของสังคมไทยกลับคืนมาได้คนดีของครอบครัวของชุมชน และสุดท้ายก็จะมีคนดีของสังคมไทยเกิดขึ้นอีกมากมายซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่สำเร็จลงได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ จากทุกๆภาคส่วนในวันนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าผลงานต่างๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีผลงานต่างๆเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมมากมาย แต่ทั้งนี้เราคงไม่สามารถที่จะหยุดได้ในการแก้ไขตรงนี้ก็ต้องร่วมกันในการทำงานนี้ต่อไปอย่างเข้มข้น และในโอกาสของวันต่อต้านยาเสพติดประจำปีนี้รัฐบาล ก็ได้ให้กำหนดให้เดือนมิถุนายนของเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการต่อต้านยาเสพติด ซึ่งจะขอให้หน่วยงานแต่ละระดับนั้นร่วมกันจัดกิจกรรมในการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดตลอดทั้งเดือน ซึ่งกิจกรรมต่างๆก็จะเน้นไปทั้งในเรื่องของการดำเนินการต่อสานต่อกับเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนในการที่จะสืบสานต่างๆในการแก้ไขและป้องกันปราบปราม ยาเสพติดไม่ให้เกิดขึ้นรวมถึงเรื่องของการจัดระเบียบสังคม การปิดล้อมการกวาดล้างแหล่งมั่วสุมต่างๆ การรณรงค์บำบัดรักษาในทุกโรคและรวมถึงการรวมพลังของสังคมที่จะต่อต้านยาเสพติด ซึ่งรัฐบาลก็เชื่อมั่นว่าโครงการการรวมพลังอย่างเข้มแข็งและจริงจังของท่านทุกท่านในวันนี้ก็จะช่วยทำให้ประเทศไทย เราลดระดับความรุนแรงต่างๆและเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าวันนี้ เราไม่ได้รวมพลังแค่ 30,000 คนที่จะอยู่ณที่นี้ ร่วมกันในลานพระรูป แต่จะเป็นการรวมพลังของคนไทยทั้งประเทศร่วมกัน ที่จะลดระดับความรุนแรงของพิษยาเสพติดและที่สำคัญ เราจะร่วมกันในการเทิดพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพสกนิกร ดุจแม่ห่วงใยบุตรธิดา ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนที่ร่วมกันมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือและจัดกิจกรรมที่สำคัญในวันนี้ เพราะกิจกรรมนี้ไม่ใช่เป็นกิจกรรมของรัฐบาลเพียงผู้เดียว แต่เป็นวาระแห่งชาติที่พวกเราทุกคนจะรวมพลังด้วยความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในการรวมพลังนี้ที่จะ รวมพลังเพื่อ เป็นพลังของแผ่นดินในการเอาชนะ ยาเสพติด และรวมพลังเพื่อเทิดไท้ 80 พรรษา มหาราชินีค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพร ให้กับทุกท่านนั้นจงเปี่ยมล้นด้วยพลังกาย พลังใจและพลังปัญญา และพลังสำคัญของแผ่นดินในการที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด 26 มิถุนายน 2555 ขอให้พี่น้องผู้เป็นพลังแผ่นดินทุกท่าน กล่าวดังๆตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอประกาศเจตนารมณ์ ต่อพระบรมฉายาลักษณ์ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพระพุทธเจ้า จะไม่เสพ ไม่ค้า ไม่ผลิต ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ข้าพระพุทธเจ้า จะร่วมกันป้องกัน ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด บนพื้นฐานแห่งเมตตาธรรม จะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา เพื่อขจัดปัญหายาเสพติด ให้หมดสิ้น ไปจากผืนแผ่นดินไทย ข้าพระพุทธเจ้า จะร่วมเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อแม่ของแผ่นดิน จะร่วมเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อแม่ของแผ่นดิน จะร่วมเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อแม่ของแผ่นดิน